ได้ฤกษ์ดีควงแฟนสาวอย่างน้องกวาง เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจริญพรอ่อนละม้าย หรือโก๊ะตี๋ อารามบอย โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยเรื่องนี้ พร้อมบอกเตรียมตัวไปรับสรยุทธ สุทัศนะจินดา ที่ออกจากเรือนจำในวันที่ 14 มีนาคมนี้ให้ฟังด้วยว่า งานแต่งตอนนี้ก็รอคนสำคัญ ผู้มีพระคุณคือ อาต๋อย-ไตรภพ และสรยุทธ สุทัศนะจินดา ก็เลิกตั้งใจแต่งเป็นวันที่ 26 กรกฎาคม เพราะเป็นวันที่คบกับน้องเขาได้ครบ 7 ปี และคงไม่เลื่อนแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไร จะจัดในสวนแบบมีของกินครบหมด ทั้งคาวหวานก็มาสนุกพบปะกัน ส่วนวันที่ 14 มีนาคมนี้จะไปรับสรยุทธแน่นอน และส่วนตัวไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะทำงานเลยไหม เพราะก่อนหน้านี้ไปหาบ่อย แต่พักหลังช่วงโควิดที่ผ่านมา ทางกรมราชทัณฑ์เขาก็มีมาตรการคัดกรอง ไม่ให้เข้าเลย จะเข้ายากมาก แต่ได้บอกผู้จัดการไปแล้วจะไปหา พร้อมเผยที่เลื่อนงานแต่งก่อนหน้านี้ เพราะแต่งครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเชิญคนเยอะๆ แต่ถ้าคนติดโควิดในงานแต่ง ตนก็จะยุ่งเลย ขอแบบให้ซาปลอดภัยที่สุดค่อยจัดงาน สถานที่เล็งเป็นสโมสรกองทัพบก ตรงถนนวิภาวดี กำลังจะไปดู กับเรื่องฮอร์โมนเพศชายก็ทำให้ กับเรื่องฮอร์โมนเพศชาย ก็ให้เป็นปกติด้วยการฉีดทุก 3 เดือน ถ้าไม่ฉีดจิตใจจะว้าวุ่นและอ่อนไหวง่าย ไม่ซีเรียสว่าจะต้องมีลูก ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ